ก็สวัสดีนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Black Bear Channel นะครับผมแล้ววันนี้นะครับอยู่กับผมนนท์นะครับผมก็ขอบอกก่อนเลยนะครับว่าขอบคุณมากนะครับคลิปที่แล้วเป็นคลิปแบบว่าผมเอาเพลงของพี่ๆวงสามัญชน ชื่อเพลงว่าเราคือเพื่อนกันนะครับมาทำวิดีโอใหม่ลงช่องผมแล้วก็มีคนดู 100,000 วิวนะครับไม่คิดว่าจะมีคนดูเยอะขนาดนี้นะครับแค่แบบทำแบบว่าเฮ้ยเราอยากเอาเหตุการณ์ในบ้านเมืองม็อบตอนนี้มาใส่ในเพลงนี้เพราะว่ามันดูเข้ากันดี คนที่ออกมาคือคนดูเยอะมากๆยังไงก็ขอบคุณจริงๆนะครับแล้วก็ถ้าใครอยากฟังต้นฉบับนะครับเพลงชื่อว่าเราคือเพื่อนกันนะครับของวงสามัญชนนะครับเข้าไปฟังกันได้เยอะๆเลยนะครับผมโอเคนะครับแล้วก็วันนี้ผมนะครับจะมาทำคลิป reaction นะครับเพลงใหม่ของพี่บิ๊ก D gerrard นะครับผมชื่อเพลงว่าได้ยินไหมวงเล็บ I hear too ครับผม <laughs> ก็ถ้าใครที่ไปม็อบแบบผมนะครับก็จะรู้นะครับว่าคำ I hear too นี่มันแปลว่าอะไรนะครับอ่ะก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาอะไรกันนะครับก่อนไปชมฝากกดไลค์นะครับกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมก็พร้อมแล้วไปรับชมเพลงได้ยินไหม I hear too พร้อมกันเลยครับผมขออนุญาตใช้หูฟังนี้นะครับเพราะว่าเสียงมันดีมากๆเลย
เธอ ได้ยินไหม เสียงหัวใจฉัน ที่กำลังคร่ำครวญและอยากจะขอรบกวนหากเธอ
โอ้เสียงพี่บิ๊กแกเพราะมากนะ
ได้ยินช่วย reply I hear too
I hear too
I hear too
<laughs> ชอบ แกน่าจะนำเสนอมาในแนวเพลงรักนะครับ
ช่วงแรกๆที่จะทำดูจะดีแต่พอดีว่ามันดูไม่ค่อยถูกคิดว่าเธอนั้นจะนำเรื่องดีๆทุกนาทีเข้ามาในชีวิตหรือว่าเธอเพียงต้องการให้ตัวฉันปรนเปรอเธอเริ่มด้วยรอยจูบที่ฉันยอมเพราะฉันคิดว่าวิธีนี้จะทำให้เธอนั้นหมดฤทธิ์ โอ้ความรักเคยให้ไปรวมถึงแก้วแหวนเงินทองเธอเอาไปหมดแล้ว แล้ว จำได้ไหมเคยสัญญา
เสียงแกมีสไตล์มากเลยอะ
ขอเวลาอีกไม่นานจะคืนกลับมา
<laughs> ขอเวลาอีกไม่นานจะคืนกลับมา โอเค
เธอ
I hear too เอาไม่ใช่อะ
ได้ยิน ไหม เสียงหัวใจฉันที่กำลังคร่ำครวญและอยากจะขอรบกวนหากเธอ ได้ยินช่วย reply I hear too I hear too
I hear too
ขอ ให้เธอรู้เอาไว้ใจมันร่ำร้อง ให้ต้องพอสักทีกับคนนิสัยไม่ดีอย่างเธอ
โอ้เพลงฟังง่ายมากเลย
ทนไม่ไหวที่เธอมองฉันงงงที่ทำรักเราล่มจม I hate you ฉันแค่แกล้งทำซื่อๆดูโง่ๆให้เธอเห็นว่าฉันนั้นรักเธอ บางทีแอบละเมอทั้งที่อยากถามเธอว่าทำไมเธอถึงไม่เคยจะโตไม่เคยฟังไม่เคยสนไม่เคยแคร์เอาแต่ใจอนาคตมืดมัวโชคดีที่รู้ตัวอยู่ต่อไม่หวังสวยบอกลากันสักที
นางเอกน่ารัก น่ารักมากเลย
โอ้ความรักเคยให้ไปรวมถึงแก้วแหวนเงินทองเธอเอาไปหมดแล้ว
โอ้ท่อนฮุกดีมาก
จำได้ไหมเคยสัญญาขอเวลาอีกไม่นานจะคืนกลับมา
ไม่นาน <laughs>
เธอ
ได้ยินไหม
ได้ยินไหม เสียงหัวใจฉันที่กำลังคร่ำครวญและอยากจะขอรบกวนหากเธอ ได้ยินช่วย reply I hear too
I hear too
ขอ
<laughs> เออ
ให้เธอ
จริงๆอ่ะถ้าการเมืองเรามันดีอ่ะถ้ามันไม่มีคำว่าไอเฮียทูไว้ใช้ด่านายกอ่ะเพลงนี้จะเป็นเพลงที่แบบ ฟังแล้วแบบอุ้ยโคตรฟินเลยนะเว้ยแต่พอมัน get แล้วมันแบบมันฮาดีอ่ะ
รู้ไว้ใจมันรำร้อง ให้ต้องพอสักทีกับคนนิสัยไม่ดีอย่างเธอ ทนไม่ไหวที่จะมองฉันงงมที่ทำรักเราล่มจม I hate you เธอ ได้ยินไหม เสียงหัวใจฉัน ที่กำลังคร่ำครวญและอยากจะขอรบกวนหากเธอ
เสียงพี่บิ๊กเพราะมากโคตรเพราะเลย
ได้ยินช่วย reply I hear too I hear too เธอ ได้ยินไหม เสียงหัวใจฉัน ที่กำลังคร่ำครวญและอยากจะขอรบกวนหากเธอ ได้ยินช่วย reply I hear too
I hear too
ขอ ให้เธอรู้ไว้ใจมันรำร้อง ให้ต้องพอสักทีกับคนนิสัยไม่ดีอย่างเธอ ทนไม่ไหว ที่จะมองฉันงงมที่ทำรักเราล่มจม I hate you
Here too <laughs> โอ้เพลงนี้นะครับต้องบอกว่ากล้ามากกล้ามากเก่งมากขอบใจครับพี่บิ๊ก <laughs> คือเพลงมันได้สองบริบทสองความหมายนะครับคือในหน้าที่ที่เพลงมันเป็นเพลงรักอ่ะมันดีมากๆเลยนะคือถ้าใครไม่ get เพลงนี้คือแบบถ้าฟังในฐานะนี่มันเป็นเพลงรักอ่ะอุ้ยโคตรดีดีจริงๆครับเสียงพี่บิ๊กเพราะมากเนื้อหาดี MV ก็แบบมันชวนเคลิ้มนะครับแต่ในอีกหน้าที่หนึ่งก็คือ I hear too นะครับหรือว่า ซึ่งคำนี้นะเป็นคำที่ใช้ในม็อบนะครับผมคนหนึงเป็นคนที่แบบเวลาคำนี้มาแล้วแม่งตะโกนสุดเสียงอ่ะไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยต้องอยู่เงี้ย <laughs> พี่บิ๊กก็เป็นอีกคนหนึ่งครับที่ออกมา call out ไม่สนับสนุนความรุนแรงที่เกิดขึ้นจากเจ้าหน้าที่รัฐนะครับก็เป็นศิลปินที่ผมชื่นชมมาตั้งนานแล้วนะครับพี่บิ๊กผมติดตามเขาตั้งแต่ The Effector นะครับโอ้แกร้องเพลงเพราะมากแต่งเพลงเก่งมากนะครับเป็นศิลปินคนหนึ่งที่ครบเครื่องเลยครับเรียกว่าครบเครื่องเลยจริงๆผมว่าใครฟังแล้วแบบไม่ get อ่ะก็ดีนะแต่ผมว่าก็น่าจะ get กันทุกคนนะคนที่ฟัง <laughs> I hear too นะครับ มีคอมเมนต์บอกว่านี่ไม่ใช่เพลงรักเพลงอกหักนะครับแต่เป็นเพลงหลอกด่านะครับ I hate you I hear too นะครับ <laughs> I hate you ก็ฉันเกลียดคุณนะ I hear too <laughs> โอ้ ชอบชอบชอบโอ้พี่บิ๊กแม่งแสบสัตว์นะ จริงๆผมอะอยากทำคอนเทนต์การเมืองมากนะเพื่อนๆแต่ผมกลัวโดนจับ <laughs> มันจับจริงนะเว้ยไปเล่นไปนะอยากจะแบบทำแบบมุมในม็อบอะไรเงี้ยเพราะผมเป็นคนไปม็อบบ่อยมากแล้วผมก็อยากจะถ่ายคลิปให้แบบเป็นมุมแบบจากในม็อบว่ามันเป็นยังไงอะไรแบบนี้แต่แบบ มันจะกลายเป็นการเชิญชวนแล้วมันจับจริงนะพรบคอมพรบหาเหวอะไรก็ไม่รู้แหละถามว่าถ่ายไหมถ่ายครับแต่ยังไม่อยากเสี่ยง ลงคลิป <laughs> ก็ถ้าสะดวกลงตอนไหนเดี๋ยวจะลงให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับเพลงพี่บิ๊ก D GERRARD นะครับ AKA เขาเพลงได้ยินไหม I hear too นะครับก็เป็นเพลงที่เพราะมากๆครับก็เพลงหลอกด่านั่นแหละนะครับแต่ว่าในหน้าที่เพลงรักก็คือทำออกมาได้เยี่ยมนะครับเสียงดี beat ดีโอ้โหทุกอย่างครบครับนางเอกก็น่ารักนะครับผม โอเคถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมก็ก่อนจากกันไปนะครับเผด็จการจงพินาศนะครับประชาราษฎร์จงเจริญนะครับผม วันนี้ผมนนท์ต้องลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปต่อไปบ๊ายบาย
Every day and night.